โรงเรียนบ้านส้มป่อย ส้มป่อยวิทยาเสริม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสอง เป็นโรงเรียนดีประจำตำบล เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีนักเรียน หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ คน ข้าราชการครู สิบเอ็ด คน และบุคลากรทางการศึกษา แปด คน รวมทั้งสิ้น สิบเก้า คน โดยมีนางขวัญตาไพศาล ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนผู้มุ่งมั่นในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างรอบด้าน ภายใต้ปรัชญาของโรงเรียนที่ว่า สัพเพสังสังฆภูตานัง สามัคคีวุฒิสาธิกา ความพร้อมเพรียงของชนที่เป็นหมู่ ยังความเจริญให้สำเร็จ ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ โรงเรียนได้ดำเนินการบริหารวิชาการ โดยการจัดทำแผนพัฒนาและแผนปฏิบัติการประจำปีที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ พัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับบริบทท้องถิ่น และเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ครูได้รับการพัฒนาศักยภาพอย่างต่อเนื่อง ผ่านการอบรม การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในรูปแบบ พี แอล ซี และการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนรู้ด้วยการลงมือปฏิบัติจริงด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนมีระบบที่ชัดเจน ทั้งด้านวิชาการ บุคคล งบประมาณ และด้านบริหารทั่วไป โดยใช้หลักธรรมาภิบาล ขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ตามนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสอง วิชาการเป็นเลิศ เชิดชูคนดี วิถีแห่งความสุขโดยใช้ Smart เอส พี ทู ดับเบิลยู Model สู่การเป็นสถานศึกษาคุณภาพ เพื่อมุ่งสู่การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ตามวิสัยทัศน์ของโรงเรียนคือ นักเรียนมีคุณภาพ พร้อมส่งเสริมให้ครูพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ในด้านระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ครูออกเยี่ยมบ้านนักเรียนครบทุกคนทุกภาคเรียน ผู้เรียนทุกคนได้รับความเอาใจใส่อย่างใกล้ชิด ปลอดภัย อบอุ่นพร้อมเรียนรู้ในสภาพแวดล้อมที่ร่มรื่น น่าอยู่และปลอดภัย ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม โรงเรียนบ้านส้มป่อย ส้มป่อยวิทยาเสริม ได้ส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล และนวัตกรรมการเรียนรู้ เช่น สื่อ เอ ไอ แอปพลิเคชันออนไลน์ YouTube และนวัตกรรม บี บี แอล เพื่อพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงเรียนได้คัดเลือกห้องเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง เป็นต้นแบบการใช้นวัตกรรม บี บี แอล เพื่อพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ และพร้อมที่จะขยายผลสู่ห้องเรียนอื่นต่อไป ด้านการบริหารชุมชนและพัฒนาเครือข่ายเพื่อการเรียนรู้ โรงเรียนดำเนินงานภายใต้หลักบวร รอ บ้าน วัด โรงเรียน และหน่วยงานราชการ โดยมีชุมชนและภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน เข้ามามีส่วนร่วมในทุกกิจกรรม การปลูกฝังคุณธรรมและจริยธรรม เป็นหัวใจสำคัญ นักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมค่ายคุณธรรม การสวดมนต์ กิจกรรมนุ่งผ้าไทยนั่งสาดใส่บาตรริมมูล รวมถึงโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพท และโรงเรียนศีลห้าตามรอยพ่ออย่างพอเพียง ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ผู้บริหารได้พัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง ทั้งการเรียนภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร ผ่านคอร์สออนไลน์ Eng Breaking การใช้เทคโนโลยีดิจิทัล และการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning รวมถึงการเรียนรู้ด้านคุณธรรมและความโปร่งใส ในการดำเนินงานของสถานศึกษา ได้เข้าร่วมประชุม อบรม สัมมนา ศึกษาดูงาน แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเครือข่ายการศึกษาทั้งในระดับกลุ่ม ระดับเขตพื้นที่ ผ่านการประชุมประจำเดือน และระบบออนไลน์ นำความรู้และประสบการณ์ที่ได้รับ มาสู่การจัดทำข้อตกลงในการพัฒนางาน ตามประเด็นท้าทาย เพื่อนำไปสู่การขับเคลื่อนนโยบายและจุดเน้น ของหน่วยงานต้นสังกัด ในระดับสถานศึกษาอย่างเป็นรูปธรรม ประเด็นท้าทายและการพัฒนา ประเด็นท้าทายข้อที่หนึ่ง เสริมสร้างดูแลความปลอดภัยในสถานศึกษา ให้เป็นพื้นที่ Safe Zone School มีบริบทสะอาดร่มรื่น สวยงาม น่าดู น่าอยู่ น่าเรียน เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ อบอุ่น ปลอดภัย มีความสุขเหมือนบ้าน มีระบบสาธารณูปโภค ทั้งระบบไฟฟ้า น้ำดื่มสะอาด ปรับปรุงซ่อมแซมสนามเด็กเล่น จัดระบบเส้นทางจราจร มีกล้องวงจรปิด จัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และมีแผนเผชิญเหตุ เพื่อแก้ไขสถานการณ์ได้อย่างทันท่วงที ภายใต้การมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน เพื่อมุ่งสู่เป้าหมาย โรงเรียนบ้านส้มป่อย ส้มป่อยวิทยาเสริม วิถีใหม่ วิถีคุณภาพ ตามนโยบายและจุดเน้นของหน่วยงานต้นสังกัด ประเด็นท้าทายข้อที่สอง การพัฒนาครูและบุคลากร ให้มีความรู้และสมรรถนะด้านวิชาการ ด้านทักษะการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ครูและบุคลากรเข้าร่วมการอบรมสัมมนา เพื่อพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ นำความรู้มาแลกเปลี่ยน ขยายผลให้กับเพื่อนร่วมงานผ่านกระบวนการ พี แอล ซี และขยายผลสู่ชั้นเรียน เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้ผ่านกระบวนการสืบเสาะ แสวงหาความรู้ด้วยตนเอง และได้เรียนรู้ด้วยการลงมือปฏิบัติจริง ครูนำสื่อเทคโนโลยี เอ ไอ มาบูรณาการกับกระบวนการจัดการเรียนรู้ โดยใช้สมองเป็นฐาน บี บี แอล ใช้เทคนิค หนึ่ง พี สาม อาร์ ฝึกซ้ำย้ำทวน เพื่อให้ผู้เรียนอ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็น และมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น ผลงานและความภาคภูมิใจ ผลการดำเนินงานที่เป็นรูปธรรม ทำให้โรงเรียนบ้านส้มป่อย ส้มป่อยวิทยาเสริม ได้รับรางวัลดังนี้ ผลการทดสอบ อาร์ ที สูงกว่าระดับประเทศ ผลการทดสอบ โอเน็ต สูงกว่าระดับประเทศต่อเนื่อง เก้า ปี รางวัลโรงเรียนคุณธรรมสพทระดับ สาม ดาว รางวัลโรงเรียนศีลห้าระดับเพชรอันดับหนึ่ง ระดับจังหวัด รางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ผ่านการประเมินโครงการ To be Number One ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระดับยอดเยี่ยม ผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส ไอ ที เอ ออนไลน์ ในระดับดีเยี่ยม ผ่านการประเมินจากสมสรอบที่ ห้า ในระดับยอดเยี่ยม ผู้บริหารสถานศึกษาได้รับรางวัล ผู้นำในการขับเคลื่อน ต้นแบบโรงเรียนศีลห้าตามรอยพ่ออย่างพอเพียง และผู้นำการขับเคลื่อน การดำเนินโครงการป้องกันและแก้ปัญหายาเสพติด To be number one ครูได้เลื่อนวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษหนึ่งราย ชำนาญการสองราย ผ่านระบบการประเมินวิทยาฐานะดิจิทัล โรงเรียนบ้านส้มป่อย ส้มป่อยวิทยาเสริม มุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ด้วยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน เพื่อสร้างผู้เรียนให้เป็นคนดี มีคุณธรรม และมีความรู้ พร้อมก้าวสู่การเป็นพลเมืองคุณภาพของสังคมต่อไป